สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตราคาตัว oppo A สาม X นะครับผม ก่อนอื่นเลยผมพามาดูตัว body นะครับผมรอบข้างก่อนนะครับผมว่าความหนาบางขนาดประมาณไหนนะครับผม ตัวนี้ครับสายชาร์จเป็น Type C นะครับผม แล้วก็แจ็คหูฟังเป็น สามจุดห้า นะครับผมนะครับ ตัว body ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตัวกล้อง สอง กล้องนะครับ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม ตัวนี้มีระบบป้องกันรอบด้านนะครับผม ระบบระบบ Splash Touch หน้าจอเปียกสามารถ touch screen ได้ครับ ตัวนี้ราคาอัปเดตวันนี้วันแรกนะครับผม ตัวแรม หกสิบสี่ เอ้ย ตัวแรม สี่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ครับ <coughs> ปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ตัวแรม สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับผม ปกติ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ราคาปรับวันนี้วันแรกนะครับผม ของเดือนมกราวันที่ สาม นะครับ ตัวนี้สเปคเบื้องต้นก็เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC นะครับผม แล้วก็ความสว่างหน้าจออยู่ที่ พัน นิตนะครับผม ลำโพงเสียงอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงดู TikTok นะครับ เสียงได้ชัดเจนนะครับผม มีระบบป้องกันรอบด้าน มีระบบ Splash Touch หน้าจอเปียกยังสามารถ touch screen ลื่นไหลได้ครับผม นี่ครับ สเปคนะครับ ตอนนี้ก็ความหน้าจออยู่ประมาณ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็ความละเอียดที่เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ refresh rate หน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ SuperVOOC นะครับผม นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Android สิบสี่ นะครับ <coughs> แล้วก็ตัวกล้องนะครับผม ตัวนี้กล้องอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แปด ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็กล้องสายเซลฟี่อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม วันนี้มาดูความละเอียดของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ที่ถ่ายเข้ามานะครับ แล้วก็ลองมาซูมดูนะครับ รายละเอียดก็ถือว่ายังชัดเจนนะครับ ใช้ได้ถ่ายส่งงานถ่ายอัปเดตลงโซเชียล TikTok Facebook พวกนี้คือได้นะครับผม ออปชันอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็ปรับโหมด Pro ครับ ปรับ speed รูปแสง manual ต่างๆ คือสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็โหมดวิดีโอครับ วิดีโอปรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับผม แล้วก็เลือกที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรมนะครับ สามารถปรับเลือกขนาดของไฟล์วิดีโอได้ที่ เอ่อ ต้องการที่จะบันทึกเป็นขนาด เอช ดี หรือว่าเป็น Full เอช ดี นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ในเรื่องของตัวฟิลเตอร์ต่างๆ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาสดใสอบอุ่นแล้วก็เย็นนะครับ แล้วก็สีเทา โมโนขาวดำอะไรพวกนี้ครับ สามารถปรับเลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ อันนี้